สวัสดีครับนะครับ มาพบกับเรานะครับ ช่องพลายบุญครองนะครับ สวัสดีนะครับ มาพบกับเรานะครับ ช่องพลายบุญครองนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตนะครับ ครอบครัวน้องบุญครองนะครับ มาอัปเดตครอบครัวน้องบุญครองให้ได้รับชมกันนะครับ ที่อยู่หน้าจอนี้ก็คือคุณพ่อออมสินนะครับ ที่อยู่หน้าจอตอนนี้ก็คือคุณพ่อออมสินนะครับ อายุ 30 ปีแล้วนะครับ คุณพ่อออมสินนะครับ อายุ 30 ปีแล้วนะครับ คุณพ่อออมสินนะครับ ตอนนี้ร่างกายก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็พ่อควานนะครับ ก็ได้มาอัปเดตนะครับ อัปเดตนะครับ ความเป็นอยู่นะครับ ชีวิตนะครับ ของครอบครัวน้องบุญครองนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ พายุเข้านะครับ วันนี้ฝนตกพายุเข้านะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ให้พี่ๆ เพื่อนๆ แม่ๆ พ่อๆ นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ ความเป็นอยู่นะครับ ของครอบครัวน้องบุญครองนะครับ คุณพ่อออมสินนะครับ ตอนนี้ก็อายุ 30 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นช้างที่สวยนะครับ เป็นช้างที่สวยสง่ามากๆ เลยนะครับ มีโครงสร้างนะครับที่ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ มีโครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ก็ประมาณ 3 เมตรเลยนะครับ ความสูงก็ประมาณ 3 เมตรเลยนะครับ ถ้าเป็นช้างที่เขาเรียกก็คือว่าช้างสมบูรณ์แบบนะครับ ช้างสมส่วนสมบูรณ์แบบนะครับ ดูกระดูกโครงสร้างนะครับ กระดูกโครงสร้างยาวนะครับ ความสูงนะครับ แขนขานะครับ ก็สมส่วนดีนะครับ ตอนนี้คุณพ่อออมสินนะครับ ก็อายุ 30 ปีแล้วนะครับ ก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ตกมันนะครับ ยังไม่ตกมันนะครับ นะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้รับชมกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้องบุญครองนะครับ น้องบุญครองนะครับ น้องบุญครองนะครับ ก็อายุ 10 ขวบแล้วนะครับ 10 ปีแล้วนะครับ น้องบุญครองก็อายุ 10 ปีแล้วนะครับ น้องบุญครองก็อายุ 10 ปีแล้วนะครับ เป็นลูกนะครับ เป็นลูกของคุณพ่อออมสินทางนู้นนะครับ ดูครับ ดูพ่อกับลูกนะครับ หน้าตาก็จะเหมือนกันมากๆ เลยนะครับ พ่อกับลูกก็จะหน้าตานะครับ เหมือนกันมากๆ เลยนะครับ น้องบุญครองก็อายุ 10 ขวบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร่างกายก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ ก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าเป็นวัยกำลังกินกำลังนอนนะครับ เป็นวัยกำลังกินกำลังนอนนะครับ ต้องการอาหารนะครับ ต้องการอาหารเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าอาจจะได้มีภูมิต้านทานนะครับ จะได้ให้ร่างกายนะครับ มีภูมิต้านทานนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ ตอนนี้พายุเข้านะครับ น้องๆก็อยู่ในบ้านนะครับ ในบ้านนะครับ น้องบุญครองนะครับ ก็หน้าตาก็จะคล้ายพ่อนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายคุณพ่อนะครับ ดูนะครับ ดูสัดส่วนนะครับ ดูสัดส่วนน้องบุญครองนะครับ ดูสัดส่วนน้องบุญครองกับคุณพ่อนะครับ ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าน้องบุญครองก็จะได้พ่อนะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ น้องบุญครองก็จะได้หน้านะครับ หน้าน้องบุญครองก็จะเหมือนพ่อนะครับ งาก็จะเหมือนพ่อนะครับ แล้วก็ความยาวของช่วงตัวนะครับ ก็จะเหมือนพ่อนะครับ จะได้พ่อมาเต็มๆเลยนะครับ น้องบุญครองนะครับ ต่อไปก็เป็นคุณแม่นะครับนี่คุณแม่ไพลินนะครับ เป็นคุณแม่ของน้องบุญครองนะครับ คุณแม่ไพลินนะครับ ยังสาวยังสวยอยู่เลยนะครับ ยังสาวยังสวยนะครับ อายุ 25 ปีแล้วนะครับ อายุ 25 ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีน้องนะครับ ให้เจ้าบุญครองเลยนะครับ อายุ 25 ปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีน้องให้เจ้าบุญครองเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังคิดกำลังจะผสมพันธุ์ใหม่อีกนะครับ จะได้มีน้องให้เจ้าบุญครองนะครับ น้องบุญครองจะได้ไม่เหงานะครับ คุณแม่ไพลินก็ตอนนี้ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ พร้อมที่จะผลิตทายาทนะครับ ผลิตน้องให้น้องบุญครองได้นะครับ แม่ไพลินก็เป็นสาวสวยนะครับ เป็นสาวสวยนะครับ เป็นช้างที่กระดูกโครงสร้างยาวนะครับ กระดูกโครงสร้างยาวนะครับลำตัวยาวนะครับงวงใหญ่นะครับ นะเป็นแม่พันธุ์นะครับที่ดีแล้วครับ แล้วก็จ่ายลูกออกมาก็จะสวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผสมพันธุ์หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้รับข่าวดีนะครับน้องบุญครองก็ยังไม่มีน้องเลยครับ เพราะว่าตอนนี้น้องบุญครองอายุ10 ขวบแล้วนะครับ ยังไม่มีน้องเลยนะครับ เราก็พยายามนะพยายามที่จะผสมพันธุ์นะครับ เพื่อจะขยายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็อยากให้น้องบุญครองมีเพื่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นช้างเด็กเชือกเดียวนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นช้างตัวใหญ่ตัวโตไปแล้ว นะครับ เนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับเนี่ยครับ ขอขอบคุณนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้อุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับ แล้วก็ได้ช่วยเหลือนะครับ สร้างบ้านนะครับ ให้กับครอบครัวน้องบุญครองนะครับ ได้มีที่นะครับหลบแดดหลบฝนนะครับในนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนะครับ น้องทั้งสามเชือกนี้ก็ยืนตากฝนนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ น้องนะครับ ทั้งสามเชือกนี้ครับ ก็ได้ยืนนะครับ ตากฝนนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีบ้านนะครับ ได้หลบแดดหลบฝนนะครับ นะครับ นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ธารน้ำใจนะครับของแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ช่วยนะครับสร้างบ้านนะครับ ที่ช่วยสร้างบ้านนะครับ แล้วก็อุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับของครอบครัวน้องบุญครองนะครับ น้องบุญครองและครอบครัวนะครับจึงมีบ้านนะครับหลังใหญ่ ๆ นะครับได้หลบแดดหลบฝนนะครับ นะครับ นะครับก็ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีนะครับแม่ๆทุกท่านนะครับ ถ้าไม่มีพ่อๆแม่ๆทุกท่านพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ที่เข้ามา support นะครับ ที่เข้ามาเอ็นดูนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับ ก็จะไม่มีวันนี้นะครับ ก็จะไม่มีวันนี้นะครับลำพังพ่อควานแม่ควานก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องโซเชียลนะครับ ไม่ค่อยได้ พาน้องๆไปที่ไหนเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เก่งเรื่องโซเชียลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณธารน้ำใจนะครับ จากพ่อพ่อแม่แม่FC ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สร้างบ้านให้กับครอบครัวน้องบุญครองนะครับ ถึงได้มีนะครับที่หลบแดดหลบฝนในวันนี้นะครับ นะครับ พ่อควานแม่ควานก็ซาบซึ้งใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนน้องๆก็ยืนตากแดดตากฝนนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ พอเข้ามาปีนี้นะครับ หน้าฝนปีนี้นะครับ น้องๆก็ได้ใช้นะครับ ได้ใช้ประโยชน์นะครับ จาก โรงช้างนะครับ จากบ้านหลังใหญ่นะครับหลังใหม่นะครับ ที่ทุกท่านนะครับ ได้ช่วยเหลือมานะครับ ให้เกิดประโยชน์เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณธารน้ำใจของทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่เมตตาที่เอ็นดูครอบครัวน้องบุญครองตลอดมานะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับ เงินไหลกองทองไหลมานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนะครับ นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมทำบุญกับน้องๆนะครับ ที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวน้องบุญครองนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ จากใจจริงนะครับ น้องๆทุกวันนี้ก็มีความสุขขึ้นนะครับ น้องๆทุกวันนี้ก็ได้อยู่สบายขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับ เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณบ้านหลังใหญ่นะครับ จากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณบ้านหลังใหญ่ แห่งนี้นะครับ จากพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ดูนะครับฝนตกนะครับทั้งวันนะครับ ดูครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ถ้าน้องไม่มีบ้านอยู่นะครับ คงจะลำบากนะครับ นะเพราะว่าต้องยืนตากฝนนะครับ เพราะว่าลำพังนะครับร่มไม้นะครับ ก็คงจะ บังแดดบังฝนไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านมากๆเลยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ พ่อควานแม่ควานนะครับ พ่อแม่ควานนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ของครอบครัวน้องบุญครองนะครับ ก็ไม่มี คำอื่นคำใดนะครับ ตอบแทนบุญคุณนะครับ ของทุกๆท่านนะครับก็มีแต่คำอวยพรดีๆนะครับคำอวยพรดีๆ แล้วก็ความน่ารักของน้องๆนะครับมาตอบแทนนะครับ ความมีน้ำใจของทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามาเอ็นดูนะครับ ครอบครัวน้องบุญครองนะครับ กราบขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมากๆนะครับ น้องๆก็มีความสุขนะครับ ได้มีที่หลับที่นอนนะครับหลบแดดหลบฝนนะครับ ได้มีอาหารนะครับกิน อย่างเต็มที่นะครับ ต้องขอขอบคุณคะแนนครับทุกๆคะแนนเลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับที่ทุกท่านนะครับ ได้มีความเมตตาช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับดูนะครับ น้องๆก็กำลังมีความสุขนะครับน้องๆก็กำลังมีความสุขนะครับในการ รับประทานอาหารนะครับในการกินอาหารเช้านะครับ ในการกินอาหารเช้าใน ตอนเช้าในวันนี้นะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับ นะครับ ดูนะครับดูสภาพร่างกายของน้องๆนะครับแล้วก็สภาพจิตใจของน้องทุกวันนี้ก็ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความสุขนะครับทุกๆทุกเชือกเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ตากแดดตากฝนนะครับเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ขอให้นะครับทุกๆท่านนะครับเข้ามาติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับครอบครัวนะครับน้องบุญครองนะครับแบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับ นะครับ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับน้องบุญครองสวัสดีแม่ๆทุกท่านหน่อยเร็วลูกสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับดังๆหน่อย ดังๆหน่อยครับ ขอบคุณแม่ๆนะครับ